สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้นะคะจะมาทำเมนูเกี๊ยวหมูลุยสวนกับน้ำจิ้มซีฟู้ดแบบแซ่บๆกันค่ะ ก็ก่อนจบคลิปนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์คนละ1ไลค์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ใจด้วยค่ะ ถ้าเกิดว่าใครพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูที่ทำกับวัตถุดิบกันเลยค่ะ วัตถุดิบของเราวันนี้นะคะ จะมีด้วยกัน3ส่วนค่ะ ส่วนแรกเนี่ยจะเป็นในส่วนของแป้งเกี๊ยวนะคะ แป้งเกี๊ยวเราจะมีเป็นแป้งสาลีอเนกประสงค์ 150 กรัม น้ำอุ่น 70 กรัม สีผสมอาหารสีเขียวอ่อน และเกลือ 1/8 ช้อนชาค่ะ ถัดมานะคะจะเป็นในส่วนของไส้เกี๊ยวค่ะ จะมีหมูสับ 140 กรัม แครอทหั่นเต๋า 1 ช้อนโต๊ะ ต้นหอมซอย 1 ช้อนโต๊ะ กระเทียมสับ ครึ่งช้อนโต๊ะ และมอสซาเรลล่าชีสตามชอบค่ะในส่วนสุดท้ายนะคะก็จะเป็นในส่วนของน้ำจิ้มซีฟู้ดนั่นเองค่ะ จะมีมะนาว 5 ลูก น้ำตาลปี๊บ 1 ช้อนโต๊ะ พริกขี้หนู 20 เม็ด กระเทียม 7 กลีบ เกลือ 1/2 ช้อนชา ผักชี 2 ต้น รากผักชี 1 ต้น หรือว่าใครจะใช้เป็น 2 ก็ได้นะคะ แล้วก็อย่างสุดท้ายเนี่ยจะเป็นใบสะระแหน่เอาไว้ตกแต่งค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำในส่วนของไส้หมูกันก่อนค่ะ ใส่หมูสับลงไปนะคะ ตามด้วยกระเทียมค่ะ ต้นหอมซอย แครอทหั่นเต๋า คนให้เขาเข้ากันสักเล็กน้อยค่ะ ถัดมาเราจะทำการปรุงรสชาติกันค่ะ จะใส่เป็นน้ำตาลทรายเล็กน้อยนะคะ ซีอิ๊วขาวเห็ดหอม 1 ช้อนโต๊ะค่ะ น้ำมันหอยครึ่งช้อนโต๊ะ ผงปรุงรสประมาณ 1 ช้อนชาค่ะ พริกไทยป่น ใส่ได้ตามชอบเลยนะคะ แล้วก็จะเป็นน้ำมันงาเพิ่มความหอมค่ะ อันนี้ก็ใส่ได้ตามชอบเช่นกันค่ะ เดี๋ยวเราจะคนส่วนผสมให้เขาเข้ากันนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็ได้ส่วนของไส้เกี๊ยวแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาพักไว้ก่อนค่ะ ขั้นตอนต่อมานะคะ เราจะทำในส่วนของแป้งเกี๊ยวกันบ้างค่ะ เริ่มจากการร่อนแป้งสาลีอเนกประสงค์ใส่ภาชนะนะคะ เกลือค่ะ หลังจากนั้นให้ใส่เป็นน้ำอุ่นลงไปนะคะ ค่อยๆใส่ลงไปนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะมาคนให้เขาเข้ากันก่อนค่ะ แล้วก็ใส่น้ำตามลงไปให้หมดเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาใช้มือนวดกันต่อนะคะ ถ้าเกิดว่าแป้งนะคะยังมีลักษณะที่เป็นร่วนๆแบบนี้นะคะ ให้เติมน้ำเพิ่มลงไปค่ะ น้ำที่ใส่เนี่ยก็จะเป็นน้ำอุ่นเหมือนเดิมนะคะ แล้วเราก็จะนวดไปเรื่อยๆค่ะ ให้แป้งเขาเป็นเนื้อเดียวกันเลย พอเรานวดจนแป้งไม่ติดภาชนะแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาเขาออกมานวดต่อข้างนอกค่ะ พอได้แบบนี้แล้วนะคะ เราจะแบ่งแป้งออกมาประมาณ 40 กรัมค่ะ ประมาณนี้นะคะ เกินนิดนึงไม่เป็นไรค่ะ ในส่วนนี้นะคะ เราจะทำเป็นสีเขียวค่ะ ใส่สีผสมอาหารลงไปค่ะ นวดให้เขาเป็นสีเดียวกันเลยนะคะ ใครจะใช้เป็นน้ำใบเตยก็ได้เช่นกันค่ะ พอเราได้แบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะเอาแรปอะค่ะ พลาสติกเนี่ย คลุมไว้แบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะพักเขาไว้ก่อนค่ะ ต่อมานะคะ เราจะมาดูในส่วนของแป้งสีขาวกันบ้างค่ะ แล้วก็จะทำการรีดนะคะ แป้งสีขาวนะคะ เดี๋ยวเราจะทำการคลึงค่ะ ให้เขาเป็นเส้นยาวๆ ได้ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็พักไว้ แล้วก็จะมาทำในส่วนของแป้งสีเขียวค่ะ แป้งสีเขียวเนี่ยเราก็จะคลึงเหมือนกันค่ะ หลังจากนั้นนะคะเราจะรีดให้เขาแบนค่ะ หลังจากนั้นนะคะเราก็เอาแป้งสีขาวค่ะมาวางไว้ข้างในแป้งสีเขียวแบบนี้นะคะ แล้วเราก็เอาแป้งสีเขียวค่ะ หุ้มเลย นี่ค่ะ ดึงขึ้นมาหุ้มให้มิดเลยนะคะ ค่อยๆดึง หุ้มไปแล้วก็คึงๆไปนะคะ เขาจะได้แบบ ติดกันนะ แล้วเราก็คึงเขาอีกทีหนึ่งนะคะ หลังจากนั้นค่ะ เราจะตัดเขาออกเป็นชิ้นๆนะคะ ขนาดก็กะเอาได้ตามความต้องการเลยค่ะ หลังจากนั้นนะเราจะวางแบบนี้นะคะ แล้วก็ เราจะรีดให้เขา แบนเลยค่ะ พอได้แบบนี้นะคะ เราจะ วันนี้จะมีเป็นตัวนี้ค่ะ เป็นแบบเป็นแม่พิมพ์นะคะ วันนี้เราจะขอใช้ตัวช่วย ยังไม่เคยใช้เหมือนกันนะตัวนี้เดี๋ยวจะลองดูเหมือนกันค่ะ ว่าเขาจะสามารถทำได้จริงหรือเปล่า จะตักไส้ใส่ลงไปค่ะ ตามด้วยชีสนะคะ แล้วเราก็จะปิดเขานะ เหมือนไส้เราจะเยอะไป ค่ะ แล้วก็จะ ปิดแบบนี้เลย นี่ค่ะ แล้วก็จะได้แล้ว1ชิ้น แล้วก็เอาพักไว้นะคะ เดี๋ยวจะทำให้ดูอีกสัก1อันนะคะ คลึงแป้งค่ะ แล้วก็เอามาวางในพิมพ์ค่ะ ใส่หมู ตามด้วยชีสค่ะ แล้วก็ ปิดเขาเลย แล้วก็กด นี่ค่ะ ก็จะได้แล้ว เดี๋ยวจอยก็จะทำแบบนี้ค่ะ ต่อไปให้เสร็จทุกอันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะจอยก็ทำในส่วนของเกี๊ยวเนี่ยเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวต่อไปเราจะเอาไปนึ่งกันค่ะ แต่ก่อนที่เราจะเอาเกี๊ยวไปนึ่งนะคะจอยจะใช้เป็น oil spray นะคะ น้ำมันมะกอกนะ ฉีดลงไปบนจานแบบนี้ค่ะ แล้วก็เอาเกี๊ยวของเราเนี่ยวางลงไป พอเราเรียงใส่จานแบบนี้เสร็จแล้วนะคะจอยจะเอาเป็น oil spray ฉีดอีกทีนึงค่ะ กันเขาติดกันนะคะ ตอนสุกนะ เดี๋ยวต่อไปเราเอาไปนึ่งกันเลยค่ะ ตั้งน้ำในหม้อนึ่งให้เดือดนะคะ แล้วจอยก็จะเอาตัวเกี๊ยววางลงไปค่ะ ปิดฝานึ่งไว้จนเขาสุกเลยค่ะ ในระหว่างที่เรารอตัวเกี๊ยวสุกนะคะ เราจะมาทำน้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆกันค่ะ ด้วยเครื่องปั่นของชาร์ปตัวนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยค่ะ จะบอกว่าเครื่องปั่นตัวนี้นะคะ มีใบมีดที่คมมากๆเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ เราจะใส่เป็นพริกลงไปค่ะ แล้วก็กระเทียม ใส่ลงไปเลย แล้วก็รากผักชีนะคะ เดี๋ยวนี้เราจะตัดให้เขาสั้นๆหน่อยนะ ตามด้วยผักชีค่ะ เดี๋ยวเราจะใส่น้ำเปล่าลงไปเล็กน้อยนะคะ นิดเดียวพอนะ ปิดฝาค่ะ ตัวนี้นะคะเขาปรับความแรงได้2ระดับเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะเริ่มระดับ1ก่อนเลยนะคะ ละเอียดมากๆค่ะทุกคนตอนนี้เดี๋ยวเรามาดูผลงานกัน ฝาเขานะคะ ก็เป็นแบบล็อกอย่างดีเลยนะทุกคน ไม่ต้องกลัวว่าเวลาปั่นแล้วฝาเขาจะหลุดกระเด็นออกมานะคะ นี่ค่ะ ละเอียดเลยนะ เดี๋ยวเราจะมาปรุงรสชาติกันค่ะ จะใส่เป็นน้ำตาลปี๊บนะคะ ใส่ลงไปเลย เกลือค่ะ แล้วก็จะเป็นมะนาวนะคะ อย่างสุดท้าย พอใส่เครื่องปรุงลงไปหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไปปั่นอีกทีนึงค่ะ เดี๋ยวเราจะใช้ระดับความเร็วที่1ก็พอนะคะ เพราะว่าระดับแรกเนี่ยเขาก็คือปั่นได้เร็วแล้วก็ละเอียดมากๆแล้วนะ เริ่มเลยค่ะ ทุกคนสีเขียวสะใจมากเลย ตอนนี้เราก็ได้ในส่วนของน้ำจิ้มซีฟู้ดแล้วนะคะ เราก็จะวางผักชีไปนิดนึงค่ะ ตอนนี้นะคะจะใช้เวลานึ่งผ่านไปประมาณ 20-25 นาทีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าเกี๊ยวของเราเนี่ยสุกแล้วหรือยังนะนี่นะคะสังเกตว่าแป้งนะคะ เขาจะมีความใสขึ้นค่ะ นี่นะ ก็แสดงว่าเขาสุกแล้วนั่นเองนะคะ เดี๋ยวจอยจะทำการปิดไฟเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวเราเอาไปจัดเสิร์ฟใส่จานกันเลยค่ะ ตอนนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ กับเมนูเกี๊ยวหมูลุยสวนกับน้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆของเรานะคะ เดี๋ยวจอยขอแต่งด้วยใบสะระแหน่ค่ะ คือแบบว่าน้องเหี่ยวไม่ไหวแล้ว เดี๋ยวจอยจะเพิ่มความปังนะคะ ให้กับเมนูนี้เราจะใส่ติดทองด้วยค่ะ ทองอันนี้คือทานได้นะคะ คือเขาติดที่คีบจอยโอเคค่ะ ถ้าเกิดว่าใครนะคะ ชอบเมนูนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และที่สำคัญนะคะ ถ้าเกิดว่าใครไม่อยากจะพลาดชมเมนูใหม่ๆจากจอยเนี่ยก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนค่ะสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายค่ะ